Blue Origin บริษัทจรวดและท่องเที่ยวอวกาศที่ก่อตั้งโดยมหาเศรษฐีเจฟ เบซอส มีแผนสร้างสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ ที่มีชื่อว่า Orbital Reef ซึ่งอาจจะใช้เป็นฐานสำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆ และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นไปได้แม้กระทั่งการใช้เป็นฐานการผลิตในอวกาศ บริษัทแห่งนี้มีแผนจับมือกับธุรกิจสตาร์ทอัพ Sierra Space ในการนำพาโครงการอวกาศแห่งนี้ไปสู่เป้าหมาย และ Boeing มีแผนงานออกแบบโมเดลวิจัยแห่งหนึ่งบนสถานีอวกาศดังกล่าว แม้ยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่าทั้งสองบริษัทจะประสบความสำเร็จในการสร้างสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ก็ตาม ปัจจุบันโครงการลักษณะนี้ยังคงมีต้นทุนที่แพงมากๆ และมีความเสี่ยงที่สูง คาดหมายว่าจะต้องใช้งบประมาณสูงถึงราวหลายหมื่นล้านดอลลาร์ และจำเป็นจะต้องทำการทดสอบด้านความปลอดภัยหลายครั้ง ก่อนที่มนุษย์คนแรกจะมีโอกาสล่องลอยอยู่บนสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ Blue Origin และ Sierra Space มีแผนออกทุนร่วมกันในการสร้างสถานีอวกาศ แต่บรรดาผู้บริหารปฏิเสธให้ตัวเลขประมาณการลงทุนทั้งหมดของโครงการระหว่างการแถลงข่าว นอกจากนี้แล้วพวกเขายังคาดหมายด้วยว่าจะมีการลงนามกับ NASA ในฐานะผู้เช่าหลัก แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าลักษณะการเป็นหุ้นส่วนนี้จะออกมาในรูปแบบใด NASA เปิดรับเสียงเรียกร้องที่เสนอให้มีสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ หลังจากที่สถานีอวกาศนานาชาติอายุกว่า 20 ปี ซึ่งเคยต้อนรับมนุษย์อวกาศมืออาชีพจากทั้งสหรัฐอเมริกา รัสเซีย และประเทศอื่นๆมากกว่า 100 ประเทศ กำลังจะปลดระวาง ขณะที่บริษัทอื่นๆอีกหลายบริษัท ในนั้นรวมถึง Nanoracks สตาร์ทอัพในเท็กซัสและ Axiom ก็มีข้อเสนอแบบเดียวกัน Blue Origin แสดงความหวังว่า Orbital Reef จะเข้าสู่ประจำการในทศวรรษที่ 20 แม้พวกเขาเชื่อว่าสามารถดำเนินการได้สำเร็จเร็วกว่านั้น จนถึงตอนนี้ทางบริษัทเพิ่งทดสอบเที่ยวบินเพียง Suborbital รูปแบบที่บินขึ้นไปทางตรงและไม่ได้มีการโคจร แบบเดียวกับตอนที่ NASA ประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกย้อนกลับไปเมื่อต้นทศวรรษ 1960 และพวกเขายังไม่ได้ส่งยานอวกาศขึ้นสู่วงโคจรด้วยซ้ำ ดังนั้นเป้าหมายการสร้างสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์จึงจะเป็นย่างก้าวที่ก้าวกระโดดมากๆ จรวด New Glenn ที่สร้างโดย Blue Origin ถูกคาดหมายว่าจะทรงพลังมากๆ ใหญ่พอที่จะลากส่วนที่ใหญ่ที่สุดของสถานีอวกาศขึ้นสู่วงโคจร ยังไม่เข้าสู่ระบบปฏิบัติการ และเที่ยวบินปฐมฤกษ์เมื่อเร็วๆนี้ถูกเลื่อนออกไปช่วงปลาย 2022 เป็นอย่างน้อย นอกจากนี้แล้วยานอวกาศที่ถูกใช้ลำเลียงผู้คนเข้าไปจากสถานีอวกาศยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น Starliner ของ Boeing ซึ่งประสบปัญหาหยุดชะงักต่างๆนานา และจะไม่มีเที่ยวบินทดสอบที่สำคัญยิ่งจนกว่าจะถึงช่วงกลางปี 2022 เป็นอย่างช้า ทั้งนี้จะสามารถต้อนรับมนุษย์อวกาศได้สูงสุด 10 คน และมีปริมาณภายในพอๆกับสถานีอวกาศนานาชาติเลย มีหลายบริษัทที่เกี่ยวข้องกับคำแถลงเปิดตัวของ Orbital Leap โดยกล่าวถึงเกี่ยวกับแผนการใช้งานสถานีอวกาศแห่งนี้สำหรับธุรกิจในอวกาศต่างๆนานา และพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขากำลังทำอยู่ บริษัทแห่งนี้ชื่อว่า Levius กำลังหาผลิตภัณฑ์ในอวกาศในรูปแบบของการพิมพ์3มิติ ซึ่งวันหนึ่งข้างหน้าอาจจะช่วยให้พวกเขาผลิตสินค้าใหม่ๆในอวกาศได้ง่ายขึ้น แทนที่จะต้องผ่านกระบวนการที่ยากลำบากและมีต้นทุนแสนแพงสำหรับการผลิตสินค้าบนโลกและนำมาส่งขึ้นอวกาศ นอกจากนี้แล้วบริษัทต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกในภาคอุตสาหกรรมทั้งหลายไล่ตั้งแต่เภสัชกรรมไปจนถึงวัสดุศาสตร์ยังสามารถใช้สถานีอวกาศแห่งนี้ดำเนินการวิจัยในสภาวะไร้น้ำหนักแบบเดียวกับที่ทำบนสถานีอวกาศนานาชาติปัจจุบันได้ และถ้าหากสถานีอวกาศนานาชาติแบบเชิงพาณิชย์นี้ถูกสร้างขึ้นอย่างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมา ไม่แน่ว่าในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของมหาเศรษฐีที่มีเงินกระเป๋าหนักพอที่จะจ่ายเงินขึ้นไปชมวิวโลกของเราบนนั้นได้ หรือไม่ก็อาจจะผลิตสินค้าหรือผลิตอาหารบนนั้นได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการส่งของกระสวยอวกาศหรือการส่งจากยานอวกาศเอาเสบียงขึ้นไป แต่เป็นการผลิตเสบียงอยู่ด้านบนเลย แต่ราคาก็อาจจะต้องแพงตามมาด้วยเช่นกัน ในอนาคตข้างหน้าหวังว่าเราจะได้เห็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดและเป็นมิติใหม่ๆของวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ต่อไป ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่เราลงไว้สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ